กลับมาช่วงที่ 3 ของรายการ Business Go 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 นะคะตั้งต้นธุรกิจพิชิตความสำเร็จค่ะ ในเบรกนี้นะคะเราจะเจอกับพี่เลี้ยงทั้ง 3 ท่านนะคะ ที่พร้อมจะให้คำแนะนำนะคะ ไปในเรื่องของการต่อยอดการทำธุรกิจกับเหล่าสตาร์ทอัพนะคะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะดร.พันอาจเพราะว่าเป็นเรื่องของระบบการจองคิว เข้าใจว่าก็มาขอ สตางค์จากเราด้วย
หลายอย่างครับทุนสนับสนุนรวมทั้งเข้าAccelerator โปรแกรม Spark ของเราปีที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็น batch แรกนะครับ
แสดงว่า business model ของเขาเนี่ยถูกตาต้องใจเรามาก
ผมว่าเขามีจุดเด่นนะครับเขาทำ brand innovation ได้ดีก็คือว่าในตัว pain point ที่เขาตั้งต้นทำมาเนี่ยก็คือเรื่องของการไปรอคิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรอคิวร้านอาหาร
อืม
ต้องบอกว่า QueQ นี่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นมากในการ transform จากการรอคิวธรรมดากลายมาเป็นการรอคิวโดยใช้แอปพลิเคชันแล้วก็ใช้เครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่นะครับ
ค่ะคุณนวัฒน์เห็นโมเดลการทำมาหากินเขาว่ารายได้ชัดเจนไหมคะ
ผมชอบนะครับ เพราะว่าก็รู้สึกได้บางครั้งเนี่ยไปรอคิวนานๆมันเสียเวลา
ค่ะ
คือการที่เขา address ปัญหาตรงนี้แล้วก็ทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะ
แสดงว่าโมเดลการทำมาหากินของเขาชัดเจนมาก
ชัดเจนสำหรับการรอคิว
ค่ะ
ครับ
ถามทางด้านของคุณพนชิตละกันนะคะว่าเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นรายแรกแต่เข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นรายเดียวใช่ไหมในการคิดค้นแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา
ครับที่จริงแล้วเรื่องคิวเนี่ยก็มีหลายเจ้าครับที่พยายามทำแต่พอเขาเป็นรายแรกเนี่ยแล้วพอเรื่องคิวเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับออนไลน์และออฟไลน์เพราะว่ามันจะมีทั้งคนที่เดินไปจองคิวขอบัตรคิวหน้าร้านแล้วก็มีคนที่พร้อมที่จะจองออนไลน์ว่าเนี่ยการบริหารจัดการตรงนี้มันต้องการสิ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์อยู่หน้าร้านเพื่อจัดการตรงนี้ครับซึ่งพอใครเข้าไปก่อนเนี่ย switching cost ก็จะสูงเพราะฉะนั้นการที่จะตีตลาดรายแรกได้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ตั้งคำถามกับคิวเหมือนกันเพราะผมไม่โหลดแอป
ว่า
QueQ
ทำไมล่ะฮะ มันเปลืองไอ้นี่เหรอฮะ
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบรอคิวถ้าเจอร้านคิวเยอะผมก็ย้ายไปร้านอื่นที่คิวน้อย
ผมว่ามันมีเหรียญมีสองด้านเสมอ
ค่ะ
ใช่
พื้นที่หนึ่งอาจจะต้องการคิวเพราะว่าคนต้องการเยอะ แต่บางทีเนี่ยต้องการให้เกิดคิวเพื่อต้องการเรียก
ลูกค้า
traction ลูกค้าเพราะฉะนั้น คิวเนี่ยเป็นทั้ง pain point และโอกาส แล้วก็มันก็จะมีลักษณะเด่นก็คือว่าต้องอยู่บริเวณพื้นที่นั้นอ่ะอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัด
อืม
แล้วก็เป็นความท้าทายของ business model ในระยะที่จะต้องการเติบโตในอนาคต
อืม อืมมันก็คือเหมือนว่าแทนที่ไปยืนรอคิวก็ไปนั่งทานกาแฟไปนู่นไปนี่ก่อน
หลายครั้งผมก็ไปรอคิว รอเขาโทรมาจนรอไม่ไหวเรากินอิ่มไปแล้วอีกร้านหนึ่งก็มี
ค่ะ เพราะเราไม่มีสัญญาณเตือนว่าเราจะถึงเราวันไหน
แต่นั่นก็คือเรื่องของร้านอาหารนะคือต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
QueQ เขาโตจากร้านอาหาร
ใช่
แต่คำว่าคิวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ร้านอาหารอย่างเดียว พฤติกรรมของการรอคิวย่อมไม่เหมือนกัน บางอย่างคุณจำเป็นต้องรอ จะรอเป็น ข้ามวันข้ามคืนก็ต้องรอ
ก็ต้องรอใช่
เช่นคุณไปรอซื้อบัตรคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
ครับ
คุณต้องรอข้ามวันข้ามคืน คุณรอให้ห้างเปิดเพื่อจะลดราคาขนาดใหญ่ประจำปีอย่างเงี้ยเขารอกันตั้งเต็นท์รอกันเลย ต่างประเทศเขาก็รอกัน
อืม
ซึ่งไอตัวแอปพลิเคชัน QueQ อาจจะไม่ได้เข้ามา replace สิ่งเหล่านี้ได้ง่ายๆ เพราะว่า มันมีจริตและก็วัฒนธรรมการรอที่แตกต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าแค่คิวเนี่ยมันมีโอกาสในการทำธุรกรรมมหาศาลเลย นะแต่เขาเพิ่งเริ่มต้นในการทำธุรกิจจากร้านอาหาร
ค่ะ
แล้วก็แตกย่อยลายไปที่
ค่ะ โรง
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
พยาบาลธนาคารพาณิชย์
อือฮึ
เท่าที่ทราบตอนนี้นะศูนย์บริการต่างๆนะคะทีนี้ในรูปแบบของเขาเนี่ยที่ดูจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาไปทำกับ มีส่วนแบ่งกับพวกร้านที่เขาไปรับจองคิวให้
ครับ
คุณวัฒน์มองว่าโอกาสตรงเนี้ยกับสิ่งที่ทั้งผอ.บอกว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของคิวมันมีทั้งบริการอื่นๆเกิดขึ้นมาอีกการทำมาหากินของเขารายได้คิดว่ามันน่าจะเข้ามาต่อเนื่องไหมคะชัดเจนไหมคะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยมีร้านหลายร้อยร้านจริงๆแต่ว่าลองไปดูเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาจะโฟกัสที่ chain restaurant
อืม
ก็คือร้านที่เป็นเครือข่ายต่างๆเวลาที่กลับมาดูจำนวนร้านเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แต่เขาเองก็ฉลาดพอที่จะ move ตัวเองวันนี้ไปธุรกิจที่มันใหญ่กว่า แล้วก็ไปธุรกิจที่อื่นเรื่อยๆอย่างที่ดร.ปนาถพูดเนี่ยมันมีหลายธุรกิจที่มันมีคิวอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาโตทางลึกไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องโตทางกว้าง ซึ่งผมเข้าใจว่าเขาทำตรงนี้อยู่
อือฮึ ค่ะ
ผมเรียกว่าพอเขาย้าย vertical อะครับไปโรงพยาบาลเนี่ยเราเรียกว่า pain มัน shift คือความเจ็บปวดของลูกค้าเดิมที่อยู่ ในห้างที่สามารถเป้าหมายแรกคือพอเรารอคิวเราไม่อยากยืนรอเราได้ไปทำอย่างอื่น
อืม
จนถึงคิวเราเราถึงมาได้พอถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องของ flow ด้วยเพราะแต่ละจุดที่เราไปมันมีคิวหมด คำถามคือมันไม่เหมือนว่าทุกร้านทุกจุดเป็นร้านอาหารมันเป็นเรื่องของการส่ง flow งั้นการบริหารจัดการนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
จะยากขึ้นอืม
pain ของคนก็แบบหนึ่งเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลก็ไม่รู้จะเดินไปช็อปอาจจะไปช็อปแผนกหูตาคอจมูกแล้วเดี๋ยวไปช็อปมันไม่ใช่อ่ะมันจะเป็นอีกเรื่องแบบรูปแบบหนึ่ง
อ่า ไม่ใช่ช็อปโลกค่ะไม่
ไม่ใช่ช็อป
มันไม่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ย pain ของคนไม่เหมือนกันเพราะงั้นการบริหารจัดการก็ต่างกันอย่างตัวหนึ่งที่ผมน่าสนใจก็คือคล้ายๆกับโรงพยาบาลก็คือภาครัฐก็เหมือนกัน
อ่า ค่ะ
อืม
มันภาครัฐก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งว่าทุกคนก็ต้องคิวรอภาครัฐแน่ๆอันนี้ผมว่าได้เป็นอีกทางนึงที่เขาคงมองอยู่นะครับ
อืม ฟังไปฟังมาดร.พันอาจมันเหมือนว่า คนไม่รู้ไงว่าเอ๊ะฉันมันอยู่คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยพอไปที่หน้าสาขาหรือว่า chain ก็บอกเอ๊ะมันก็โล่งเนี่ยตกลงร้านนี้มันอร่อยจริงไหมเนี่ยบริการดีจริงไหมเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าถ้าสมมติทุกคนน่ะได้เห็นในแอปพลิเคชันแบบว่าฉันถึงคิวที่เท่าไหร่บอกโอ้คิวที่100เลยเนี่ยแสดงว่าร้านนี้อร่อยให้คนได้เห็นเหมือนกันหมดอันนี้แก้ปัญหาได้ไหมคะหรือควรจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย
ผมว่ามันมี จุดที่เราเรียกว่า limit ของการให้บริการนะ
ค่ะ
การมี Smart Queuing System อาจจะช่วยทำให้ตัวผลิตภาพของ ร้านนั้นสูงขึ้น
อืม
แต่มันมีข้อจำกัดเช่นมีโต๊ะอยู่แค่ 20 โต๊ะ ต่อให้เรามีคิวที่ดีนะครับเล่นเก้าอี้ดนตรียังไง มันก็บริการได้ถึงจุดสูงสุดแค่นี้เพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือ
อืม
limit ของการให้บริการคิว
โอ้ ค่ะ คุณอนุวัฒน์มองแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าที่เขาจะสร้างการเติบโตของรายได้ดูแล้วมันมีความเป็นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างที่ดร.พนาถบอก
ผมว่าณวันนี้น่าจะพอมีนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือเขาเป็นเจ้าตลาด
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ต้นขนาดบอกเนี่ยแบรนด์เขามีความแข็งแรง
แบรนด์แข็งแกร่ง
ในเรื่องของการจองคิว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถขยายไปใน
ค่ะ
sector อื่นๆได้ เช่นภาคราชการอย่างเงี้ยวันนี้ทุกคนก็ต้องยอมรับว่าเวลาไปทำธุรกรรมกับภาครัฐเนี่ยรอกันนานเหลือเกินทำธุรกรรมแป๊บเดียวเสร็จ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าในระยะสั้นในระยะกลางเนี่ย น่าจะมีโอกาสสำหรับเขาได้
ค่ะ
แต่ว่าในระยะยาวพอตอนเรื่องพวกนี้มันทำได้หมดแล้วเนี่ยพฤติกรรมคนที่จะเปลี่ยนเนี่ยเขาจะจับตรงนั้นยังไงครับ
คือถ้าเปลี่ยนได้ก็มหาศาลถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็คือจบ
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าเขาสามารถที่จะหา ธุรกิจอื่นที่ใช้แพลตฟอร์มเดิมเข้าไปทำได้ ก็อาจจะมีโอกาส
ต้องถามดร.พนชิตแล้วว่าไอ้แพลตฟอร์มอย่างเงี้ยคนอื่นทำได้ไหมอะ
มันเป็นความเข้าใจผิดของในตลาดในประเทศหลายครั้งครับที่คิดว่าการเขียนโปรแกรมคือฉันอยากได้งี้แล้วบอกไปแล้ว มันมีบริษัทเขียนโปรแกรมให้เราได้งี้แล้วใช้งานได้เลยจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเรื่องของการลองถูกลองผิดมันมีความ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคการ interact ระหว่างคนมันต้องทดสอบหลายครั้งครับมันไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บเราจะ copy ได้ง่ายๆผมว่ามันเป็นวิธีคิดที่อาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้กันไม่งั้นทุกคนก็
อืม
copy กันได้หมดแล้วครับไม่งั้นทุกคนก็สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนกันได้
ค่ะ สรุปว่ารายนี้ก๊อปปี้ยาก
Copy ผมว่าการจะเขียน Copy ให้วิ่ง flow เหมือนกันเนี่ยไม่ยาก
ค่ะ
แต่การจะทำให้ operation เป็นแบบนี้ยาก
ทั้งสองท่านบอกว่าแบรนด์แข็งแกร่งมากแต่ทีนี้เนี่ยการครองส่วนแบ่งตลาดของเขา ในวอลุ่มปัจจุบันเนี่ย คุณพนชิตมองว่ามันแข็งแกร่งพอที่เขาเนี่ยจะนิ่งนอนใจได้ไหมคะว่าคู่แข่งเข้ามายากละเขายึดพื้นที่ไว้ได้หมดละ
ผมว่าไม่น่ายังไม่น่าได้ผมว่าทุกครั้งในฐานะสตาร์ทอัพนะทุกครั้งที่บอกสตาร์ทอัพคือ
ค่ะ
เรา disrupt คนอื่นได้คนอื่นก็ disrupt เราได้
นี่คือจุดตายของสตาร์ทอัพ
ใช่เมื่อเราอยู่นิ่งทุกคนก็พร้อมที่จะ disrupt เรา
ช่วงนี้อาวุธที่เขาน่าจะเอามาหยิบใช้ได้คืออะไรคะสำหรับ QueQ
ผมว่าพยายามที่จะ growth ครับ คือเขารู้แล้วว่าพฤติกรรมของคนที่เดินมาออนไลน์ออฟไลน์ บริหารจัดการความ พึงพอใจอย่างไรเนี่ยนี่คือจุดแข็งของเขางั้นเนี่ยถ้าเขาใช้จุดนี้ไปในทุกธุรกิจเนี่ยผมว่าทำให้เขาโตได้ครับ ทุกคนที่โหลดแอป QueQ สามารถจองคิวได้ทุกที่
ค่ะ
ทุกที่ที่มีคิวจะมี QueQ ผมว่าน่าทำให้เขา growth ได้เร็วน่าเป็นจุดแข็งของเขาได้
ค่ะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นต่อไปสำหรับ QueQ ในการที่เราจะ เป็นป่าดันต่อให้ตังต่อเนี่ยดร.พนาถอยากเห็นอะไรต่อคะ
คือตอนนี้ ทาง QueQ ก็ไปทำงานร่วมกับเครือข่ายเรา
ค่ะ
โรงพยาบาลราชวิถีเราเรียกพื้นที่นี้ว่าย่านนวัตกรรมโยธี
ค่ะ
เราตั้งใจจะทำให้เป็นย่านนวัตกรรมการแพทย์นะครับโรงพยาบาลราชวิถีเป็นโรงพยาบาลที่พิเศษโรงพยาบาลหนึ่งในประเทศไทยเพราะว่าเขามีกลุ่ม นวัตกรรมของเขา เพราะฉะนั้นผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยให้ความสำคัญในการทำนวัตกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้ศัพท์ว่า resistant to change เนี่ยมันน้อยในเรื่องของการเอา innovation เข้ามาในระบบของโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐที่ใหญ่มากแห่งหนึ่งของประเทศ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการทำงานร่วมกันระหว่างตัวสตาร์ทอัพกับหน่วยงานรัฐเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า QueQ เลือก partner ได้ถูกก็คือว่าเลือก partner ที่มองประเด็นแบบนี้เหมือนกันเพราะในโรงพยาบาลก็มีการทำงานร่วมกับสตาร์ทอัพด้าน
ค่ะ
Health Tech เยอะพอสมควรถ้าเขาสามารถที่จะ pairing ประสบการณ์กับทางโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็ เอาไปขยายใช้กับโรงพยาบาลในกรมการแพทย์อื่นๆผมว่าโอกาสโตใน vertical โรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็สูงถ้าเขามองว่าระบบคิวในที่สุดเนี่ยเขาจะเป็นเจ้าพ่อในการเปลี่ยนแปลงเทรนด์ในการทำ queuing system
ค่ะ
กับ queuing innovation ไอ้เนี่ยมันคือ value proposition ใหม่ละ
ค่ะทีนี้ถ้าให้ผอ.เนี่ยเต็ม10เนี่ยมองในแง่ของการให้ growth ต่อสำหรับ QueQ เนี่ยให้คะแนนเท่าไหร่คะเต็ม10เนี่ย
ผมว่าได้
ความเชื่อมั่นเนี่ย
6.5 อยู่ 6.5 อยู่
เกือบตกเหมือนกันนะเนี่ย
ผมให้คะแนนอย่างนี้แหละ
<laughs> โหดนะคะเนี่ยท่านผอ.โหด
เกินครึ่งแล้วถือว่าผ่านแล้ว
อันนี้เขาจะกึ่งๆภาครัฐหน่อยต้องถามทางเอกชนเราอยากจะเข้าไปร่วมทุนกับเขาไหมคะ อยากจะใส่เงินเข้าไปร่วมทุนไหม ไปโตกับเขาไหมคะ
ผมอยากเห็นว่าจากนี้จะโตยังไง คือในมุมผมเนี่ย วันนี้ร้านอาหารผมก็รู้สึกว่ามีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับ ร้านที่เป็น chain restaurant เนี่ยวันนี้ก็จะเป็น กลุ่มใหญ่ๆที่เริ่มมีความสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ หลายๆคนเนี่ยพัฒนาระบบพวกนี้เองได้นะครับ ธนาคารพาณิชย์เนี่ย ก็จะมีอยู่ 5 4 5 6 ธนาคารใหญ่เนี่ยซึ่งวันนี้ธุรกรรมออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ระบบคิวการทำงานที่สาขาจะลดลง ธนาคารปิดสาขาลงไปหมดเพราะว่าไม่มีความจำเป็น ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นตู้แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นั่งพูดกับคอมพิวเตอร์เอานะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของเขาใน segment พวกนี้คือถ้าผมจะต้องเป็นคนลงทุนเนี่ยอยากจะให้เห็น แผนธุรกิจในอนาคต คือวันนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าเขามีความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ค่ะ
เขามี brand recognition ทีนี้ถ้าจะใส่เงินเพื่อจะขยายต่อเนี่ย เราก็คงต้องขอดูแผนธุรกิจว่าเขาจะขยายยังไง
ยังไม่ปิดโอกาส
โอเคค่ะก็เปิดแง้มไว้นิดนึงนะคะทีนี้ถามทางด้านของดร.พนิชิตแล้วกัน
แต่เปิด
ครับ
นะคะว่าสำหรับบริษัทนี้เนี่ย
ครับ
เราอยู่ใน stage ไหน stage ที่แบบว่าการหาเงินทุนมันง่ายมากจะซีรีส์ไหนก็หาได้อยู่แล้ว QueQ เนี่ย
เท่าที่ดูนะครับผมว่าตอนนี้ ดูแล้วเขาเนื่องจากผู้ประกอบการเนี่ยตัว founder เองเนี่ย เป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วแล้วมาจากการบริหารจัดการธุรกิจก่อนที่จะมาทำ QueQ
ค่ะ
ของตัวเองเนี่ยเขาก็มอง QueQ ในเรื่องของมีการ save แล้วก็มีการวิธี growth ของตัวเองที่ทำให้ตัวเองสามารถที่ไปต่อได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งต้องยอมรับ
อืม
QueQ มีฮาร์ดแวร์ไปด้วยเพราะฉะนั้นการทำฮาร์ดแวร์เนี่ยเป็นการเพิ่มต้นทุนในการสเกลในส่วนหนึ่ง ก็ไม่ค่อย question ในความสามารถของ founder แต่ความเห็นจะคล้ายๆกันครับคืออยากเห็น vision
อืม
กับการ scale ว่าถ้าเราจะ scale ไป regional นะครับเพราะในประเทศเนี่ยอาจจะต้องไป
ค่ะ
regional ให้ได้เราจะไปทางไหนแล้ว vision ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนเนี่ยเรามีการวางว่า
อือฮึ
จะปรับตัวยังไงบ้างผมว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้นักลงทุนจะลงหรือเปล่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ concern ครับ
อืม
ตอนนี้ผมดูตัวธุรกิจอะค่อนข้างโอเค
ค่ะ
แต่คำถามคือ next อะ what next เพราะคุณต้องระดมทุนเพื่อไปทำอะไรบางอย่างถูกไหมครับ
อะฮะ ถูก
what next ที่ use of fund ของคุณอยากจะไปทำส่วนไหนอันนี้พอดีเขาไม่มา
ค่ะ
pitch กับเรานะเราก็จะไม่เห็นแต่ถ้าเห็นเราอาจจะบอกได้ง่ายขึ้นว่าโอเคตัวเนี้ยน่าให้ไปทำหรือเปล่า
ค่ะ ผอ.เห็นยังฮะ
ยังไม่ชัดอย่างที่บอกนะครับผมมองว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาในการขยายตัวแพลตฟอร์มที่เขาทำมา
ยังไม่ชัด ค่ะ
ไป vertical อื่นยังมี grace period อยู่ 3-4 ปีเนี่ยทำได้แต่ว่า
อืมค่ะ
ต้องมี point of service ที่มากกว่านี้
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะโจทย์ที่ท้าทายนะคะสำหรับผู้บริหารของ QueQ นะคะชัดเจนค่ะโตต่อไปจะโตอย่างไรนะคะโดยเฉพาะ vision นะคะไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นหรือว่า chain restaurant นะคะอย่างที่คุณกบอนุวัฒน์บอกไปนะคะมันก็อาจจะเจอทางตันได้เหมือนกันแต่สิ่งนี้ก็ต้องรอดูนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลราชวิถีนะคะอย่างที่เป็นจุดของการสร้างนวัตกรรมที่สนช.นะคะเข้าไปช่วยตรงนั้นจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะคะนี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคะในเรื่องของ vision ที่จะโตต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกูรูของเราทั้ง3ท่านนะคะดร.พันอาจนะคะคุณกบอนุวัฒน์แล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับดร.พนชิตนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะสำหรับ Business Go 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 นะคะตั้งต้นธุรกิจพิชิตความสำเร็จเราพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลา 15 นาฬิกาตรงทาง Money Channel สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังนะครับหลายๆอย่างเนี่ยคือค่อนข้างตรงใจกับที่แบบเราคิดเอาไว้แหละ อย่างแรกเลยคือต้องบอกว่าเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยเพราะเราฟัง ลูกค้า คือเราจะพูดกันเสมอว่าเรา จะวิ่งในความเร็วที่แบบเร็วที่สุดอยู่เสมอเพื่ออย่างน้อยคือนอกจากพัฒนาอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยมันทำให้คนที่ ตามเรามาหรือคู่แข่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเขาตามเราไม่ทัน เช่นแบบว่าอย่างที่กูรูบอกว่าในอีก 3-4 ปีเขาอาจจะทำเองก็ได้ณวันนั้น service ของเราอาจจะไปไกลกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มากแล้วก็ได้ขอบคุณสำหรับทุกคำแนะนำเลยครับที่แบบให้ทางทีมงาน QueQ มาเราก็จะเอาไปแบบ ปรับปรุงแล้วก็ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตเป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่ได้ไปปักธงในต่างประเทศเยอะๆครับ
สัปดาห์หน้าพบกับ You Drink I Drive แอปพลิเคชันคนขับรถส่วนตัว ปลอดภัย 24 ชั่วโมง อยากจะปาร์ตี้ อยากจะสังสรรค์ แต่มีข้อแม้ว่า เมาแล้วห้ามขับ มีธุระเร่งด่วน ลืมของไว้ที่บ้าน แต่ไปเองไม่ได้ ให้เราเป็นตัวช่วยสิครับ สัปดาห์หน้า ห้ามพลาด